สวัสดีจ้าทุกคนป้ากวางคนโคราชบ้านเองกราบสวัสดีงามๆจ้า วันนี้ป้ากวางมีสูตรเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วจ้า นี่เลย แยมบลูเบอร์รี่ คือช่วงนี้เป็นช่วงของลูกบลูเบอร์รี่กำลังออกเลยนะคะ ใครที่เก็บลูกบลูเบอร์รี่ว่าอยู่โซนยุโรปหรือว่าใครที่สนใจอยากจะทำแยมบลูเบอร์รี่นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ สูตรของป้ากวางนี่ทำกินเองที่บ้านง่าย ๆนะคะนะ ก็คือป้ากวางเก็บมาจากป่าเลยค่ะ สดๆร้อนๆเลยเป็นลูกบลูเบอร์รี่สดนะคะนะ ซึ่งป้ากวางก็นำสูตรมาฝากกันค่ะ รสชาติเนี่ยของเขาถ้วยนี่นะคะ จะออกแบบ หวานอมเปรี้ยวค่ะ และเนื้อของแยมนะคะ ก็จะข้นจ้ะแล้วก็สีก็จะใสค่ะน่ารับประทานมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูสูตรกันนะคะ เห็นสูตรแล้วก็เอาไปทำกินเองที่บ้านนะคะ อย่างง่ายเลยค่ะ เชิญเลยจ้า มาดูขั้นตอนในการทำแยมบลูเบอรี่กันจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นบลูเบอรี่สดๆเลยนะคะ ที่ป้ากวางเก็บมาจากในป่าเลยค่ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะค่ะ ป้ากวางจะทำประมาณครึ่งหม้อนะคะ ครึ่งหม้อที่เห็นเนี่ยจ้ะ แล้วก็ป้ากวางจะชอบแบบหวานมากค่ะป้ากวางก็จะใส่น้ำตาลลงไปครึ่งกิโลค่ะ คือน้ำตาลเนี่ยแล้วแต่ความชอบด้วยค่ะ บางคนชอบแบบไม่หวานมาก บางคนชอบหวานมากนะคะ แล้วแต่ความพอใจอยากจะใส่ตามความต้องการเด้อค่ะเด้อ ต่อไปป้ากวางจะมาใส่น้ำเปล่านะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้เละนะคะ เราจะต้มให้เขาเละก่อนนะคะ แล้วก็เปิดไฟกลางจ้ะ เปิดไฟกลางให้เขาเดือดนะคะ รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ลูกบลูเบอรี่ก็จะเละด้วยนะคะ ก็จะเปิดไฟทิ้งไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็คนดูเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเดือดนะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาเดือดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หมั่นมาคนดูนะคะ ให้เขาเดือดจนกว่าบลูเบอรี่จะเละอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้บลูเบอร์รี่ที่เละเรียบร้อยแล้วนะจ้า ต่อไปเราก็มาทำการปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ก่อนจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ ก็ป้ากวางก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะ นี่ค่ะจะเป็นแป้งมันนะคะ เราจะใช้แป้งมันหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ป้ากวางมีแป้งมันค่ะ ก็คือแป้งมันผสมกับน้ำอุ่นนะจ๊ะ ป้ากวางก็จะใส่ไปสัก2-3 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แป้งมันเนี่ยคือเขาจะช่วยทำให้แยมของเราเนี่ยเนื้อใสนะจ๊ะ แล้วก็จะทำให้เนื้อข้นค่ะ ถ้าเราอยากให้ข้นมากเราก็ใส่แป้งมันเยอะๆค่ะ เราต้องผสมลงไปในน้ำอุ่นก่อนเด้อจ้ะ แล้วเราค่อยไปผสมในหม้อบลูเบอรี่ของเราเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะนะ คนให้แป้งมันละลายให้เข้ากับน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็ไปใส่ในหม้อบลูเบอรี่ที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นะคะ และนี่ก็เป็นหม้อบลูเบอรี่นะคะ ที่เราต้มใส่น้ำตาล เราก็พักไฟไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ปิดไฟไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ไฟร้อนๆลงไปเลย แล้วก็ใส่แป้งมันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นก้อนจ้ะ เราต้องค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่แป้งมันลงไปผสมก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดแก๊สทีหลังนะคะนะ ผสมไปเรื่อยๆ เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ แล้วเดี๋ยวป้ากวางก็จะมาเปิดไฟนะคะ เปิดไฟเคี่ยวเขานะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ เปิดไฟเคี่ยว แล้วเดี๋ยวแป้งเขาจะทำการค่อยๆซุกนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆ จนแป้งค่อยๆซุก แล้วเขาก็จะค่อยๆใสนะคะ แล้วก็จะค่อยๆข้นนะคะนะ ก็จะสังเกตดูเขาคนเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ไฟอ่อนๆนะจ๊ะนะ ถ้าเขายังข้นไม่พอใจก็เติมแป้งมันลงไปได้นะจ๊ะ คนไปจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ ตอนนี้แป้งก็สุกแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำของแยมเนี่ยจะออกข้นๆ แล้วก็ใสๆนะคะ คือตอนนี้เขายังร้อนๆอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ เขาก็จะยังไม่ค่อยติดไม่ค่อยเกาะตัว ไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเขาเย็นตัวมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้มจะข้นนะคะนะ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ป้ากวางก็จะทำการปิดแก๊สนะคะ แล้วก็รอให้เขาเย็น แล้วก็จะไปกรอกใส่ขวดโหลเลยค่ะ ตอนนี้ก็เย็นตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เราก็มาใส่ขวดโหลเก็บไว้กินนานๆได้เลยค่ะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลยค่ะ